สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม ของหายแต่หาเจอนะครับผม ก็ขออยู่กับเกมนี้ก่อนนะครับ คือเอาง่ายๆคืออยากเล่น <laughs> งั้นไปต่อกันเลยดีกว่าครับผม ผมว่านะครับใน เรียกว่าไงหน้าที่การงานนะฮะ มาหายที่ผมเนี่ยน่าจะหาไม่เจอนะ น่าจะหายไปเลย อันแมวแมวเอาแมวมีคนแปลแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเอาเอามามามาโอเคเอาไปแค่นั้นแหละ เดี๋ยวก่อนสเปรย์สเปรย์ผมก็เอามาไว้ใกล้มือแล้ว พาสปอร์ตนะครับ face cream เพราะสเปรย์ต้องใกล้มือนะครับผม ขอบางอย่างใช่ไหมเอาเอาเสื้อเชิ้ตไป อะไรคือ duck ครับผม แกมาขอของทุกครั้งแกให้ duck ผมทุกครั้ง เซี่ยงไฮ้ อันนี้เซี่ยงไฮ้ครับปารีสนะครับ แว่นแว่นแว่น คือตอนนี้ชิลมากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนไปเล่น ในโหมดที่โหดกว่านี้แล้ว คิดว่าว่ามันน่าจะ ชิลเอ้ย ขวาน เดี๋ยวก่อนนะ ขวาน ขวานเอาเอาขึ้นเครื่องได้เหรอครับ เอาเอาเอาอยากอ๋อโอเคครับ โอเค รู้แล้วว่าใครเอาขวานมา ผมรู้แล้วครับ ฟิกเกอร์ครับผม โอ้สบายตอนนี้ ชิวๆนะอ่ะเซ็นไปครับ ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเซ็นมั่วก็ก็ผ่านได้ ลูกบอลนะครับผมกับ อ่า bracelet นะครับผม รู้สึกว่ามันเริ่มเริ่ม เริ่มง่ายแล้ว <laughs> เริ่มง่ายแล้วตอนนี้ คือของที่เราเรียกว่าไง โยนทิ้งไปแล้วแล้วกันนะ รู้สึกว่าจะไม่มีใครมาหาแล้วนะ ปากกาครับผม ทำไมเหมือนยิ่งยิ่งเล่นนาน ยิ่งเล่นไกลรู้สึกว่ายิ่งง่ายตอนนี้ ฮ่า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  อ้าวนั่งเหงาเลย อ่าเป๋าตังเป๋าตัง โอ้ยกระเป๋าท้ายท้ายโอเค อันนี้ครับ พาร์ทนะครับ ไม่มีพาร์ท เอเทนอยู่ไหนอะ นี่มันมุมไบ ไอ้คลิกไม่โดนโอ้ยเกือบไม่ได้ อันนี้คือเอเทนนะครับผม แล้วแกะกระเป๋าไว้ <laughs> เราไม่มี password นะฮะ อยากเปิดมาดูนะว่าในกระเป๋ามีอะไร Identity card นะ ไอ้นี่มันเครดิตนะครับ ไม่มีครับ chip book Top Secret File แอร์บัตนะครับผม Gemstone อืม รู้สึกว่าของมันจะไม่มีนะครับเนี่ยครับ ทั้ง Identity Card นะครับ แล้วก็เอเทน มีแต่มุมใบนะตอนนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าจบวันแล้วนะฮะ จะมีอะไรบ้าง และตอนนี้ครับก็เหมือนเดิมนะครับ ดิ่งเข้า Black Market ก่อน มันเหลือแค่อย่างเดียว ซื้อๆไปเลยแล้วกันเนอะ เล่นมินิเกมง่ายๆ อืม คืออันนี้นะครับก็ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่า เล่นจนมันตันจริงๆอ่ะ มันไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรแล้วอ่ะ เดี๋ยว เอ่อ ผมก็คงจะเปลี่ยนโหมดนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เพิ่มเวลากันนะ เอาเวลาเพิ่มก่อน เพิ่มเพิ่ม เอา เอา เอาตังค์หมด หมดได้ไง อ๋อ อ๋อ ซื้อได้แค่อย่างเดียว โอเค โอเค ตอนนี้นะครับ คือมันมีเป้าหมายที่แบงค์นะครับ สามหมื่น ไม่รู้ว่าผมเก็บครบ สามหมื่น แล้วผมจะได้อะไรนะฮะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับผม วอลคอกนะครับ Black Market ไทย อืม เอาวางไว้เลยฮะ เราก็จะเล่นตามเป้าหมายที่มันมีนะตอนนี้นะผม โอเค gemstone เอาไป ปาร์คนะครับ เอาไปครับผม ครีมครีม เอาแว่น แว่นกับ gaming มีการ์ดมานะครับผม แล้วก็ อันนี้หมอนเหรอ ใช่หมอนไหม เท็ดดี้
โอ้
คือหมาไม่มีใครมารับกัดจริงๆเหรอครับ แล้วคือจะทำไงกับหมา อืม ส่งคืนไม่ทัน คือหมาผมทำไงดีครับผม เอ้า ส่งผิดครับผม ทีเชิ้ตคือคนมารับแล้วผม <laughs> อะไรครับเนี่ย เอานะ เป็นซีแบ็กนะครับ โอ้โห ทิ้งไว้หลายวัน flip flop นะครับ rare card อากาศผมไว้ไหนเอ่ย อันนี้โยนทิ้งไหม <laughs> เผลอเผลอเผลอไปแล้ว ห้าเจ็ดศูนย์หก quick load นะ ไม่มีอะไรโหลดให้นะครับผมตอนนี้ Identity ไม่มีนะครับผม Pillbox Pillbox นะครับ Pay Card ไม่มีนะฮะ Pickle Jar ไม่มีนะฮะ ไม่มี ไม่มี นี่ครับ Identity มาแล้ว บางกอกครับ บางกอกอยู่ไหน ไม่หยิบไม่ทันครับ อยู่นี่ มุมไบฮะ เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆ รู้สึกเหมือน จะส่งของไม่ค่อยทัน นี่ครับ ฮ่องกงนะฮะ การ์ดไม่มีครับ มันก็ไม่มีเหมือนสแกนทิ้ง Big Wallet นะครับ Big Wallet ผมไม่มี Big Wallet ยังไม่มาเลย สแกนทิ้งกัน สแกนทิ้ง ไม่มีนะครับผม คอมพิวเตอร์เมาส์มีครับ บัตรเครดิตนี้หลายวันเลย นานมาก คริสตัลบูนะครับ เอาไป กระเป๋าของเริ่มแน่นกลับมาเหมือนเดิมแล้วครับผม โอ้ยโอ้ย ดึงติ๊กเกอร์ครับ อ่า นี่ไม่มีนะครับ อุ้ยหมามีคนมารับกลับแล้ว โอ้โห ดีใจมาก มีคนมารับน้องกลับ เอเทนนะครับ เอเทน toy car ครับ เอาไปครับ toy car โต๊ะเริ่ม โต๊ะเริ่มเละครับ เหมือนเดิมเลย เอาไปเก็บก่อน เดี๋ยวก่อนนะ โต๊ะเริ่ม สภาพเริ่มแน่นอีกแล้วครับ ของยังคงพอวางไว้ได้อยู่นะครับผม เพราะว่า ยังรับได้อยู่ ยังรับได้อยู่ ยังรับของได้อีกสักหน่อย จัดจัดหน่อยแป๊บหนึ่ง น่าจะเท่านี้แหละ น่าจะพออยู่แล้ว ไปครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรครับ <laughs> เป้าหมายตอนนี้คือซื้อของอย่างเดียวครับ แต่ของพวกนี้มัน อ่า ซื้อได้วันละครั้งนะฮะ เนี่ย Security ครับ เอามินิเกมง่ายๆกันแล้วกันนะ โอเค อาจจะเซ็นง่ายขึ้นนะครับ อ่า มาวันนี้นะครับ อ่า ไปวางพัดลมครับ แล้วก็ตานะครับ ไปวางไว้ ไปวางไว้ เออ ให้เขาดู เออ สร้างความน่าเชื่อถือนะครับ ทั้งที่เคยขโมยของไปขาย อ่า แว่นขยายนะฮะ เอาไปครับผม ไอ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไดซ์พัชชี่นะครับผมก็ไม่ทราบนะ เลนโค้ด เอาไปครับผม เมาส์ เมาส์ โอเค ถ้าเกิดหาของที่เขามีได้ก็ก็ได้ตังค์ไงครับผม แผนที่เอาไปเลยครับผมแผนที่โคตรเกะกะเลยครับ ขอขยับมานิดนึงนะอยากเห็นตังค์ว่าได้ตังค์เท่าไหร่แล้วตอนนี้ ขอขอบางอย่างเอาไปเอาไปไป โอ้โห อันนี้อะไรอ่ะ cable charge นะครับผมถ่ายถ่ายโอเค ห้าสองเจ็ดสามเก้าอ๋อ สายชาร์จสายชาร์จนะครับกับวงนะครับหนังสือเด็กโอ้ยส่งครบส่งครบ เกือบแล้วเกือบไม่ครบละ นี้สายชาร์จนะครับ เรารับไปแล้วอ้าว ชิปละ ไอคนเมื่อกี้ก็มาหาสายชาร์จเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับเขาไม่ว่าครับผม <laughs> ไหนโทรมาบอกว่ามีไง ลอนดอนนะลอนดอนลอนดอน อันนี้ลอนดอนนะครับนิวยอร์ก นิวอือหือ ก็คือให้โคตรน้อยนะ แบงคอกแบงคอกโอเค ไม่มีนะอันนี้ไม่มี water bottle คนในนี่ก่อน เช็ดสูตรให้เช็ดสูตรให้เอาไปเลยของใหญ่เนี่ย คืนไปเลยครับ อันนู้นคืนไปแล้วอันนี้มาใหม่ โอเคครับมีคนเดียวเลยมั้งเนี่ยที่จะเอา เดี๋ยวนะพ่นติ๊กเกอร์ก่อน เสื้อกันหนาวนะฮะ เอาปากกาไป <laughs> มีโอ้โหของแน่น บอลนะครับผมกับสมาร์ทวอทอยู่ไหนวะ Rare card นะครับ rare card ไม่มีนะครับผม แต่ชาร์จกลับมาอ๋อ rare card อ้าวชิปละ return ticket ไม่มีครับผมไฟฉาย ขวดน้ำขวดน้ำก็ไม่มีนะตอนนี้ baby oil ฮะ ทิ้งไปแล้วกัน baby oil ครับผมจำไม่ได้นี่อันตรายนะครับผม อือหือมาตามหาอันตรายซะด้วย อันนี้ครับเสื้อหนักนะครับไม่มีนะครับอันนี้ rare card นะครับ โทรตอนนี้ทันไหม แต่ชาร์จนะครับเออ rare card ไม่ทันนะ ทิ้งทิ้งไปครับ เราขโมยติ๊กเกอร์เหมือนเดิมนะฮะ เรียกขโมยไหม คือตัวเกมมันให้จัดมาให้เราเก็บอยู่แล้วอะไม่น่าเรียกว่าขโมยหรอก อ๋อนี่ไง Water Bottle โอ้โห วางใหม่ครับเรียงใหม่ครับกีกะแล้วครับเริ่มเริ่มรกนะฮะ ทำงานและโต๊ะจะรกนะฮะ ขอน้ำขอน้ำโอเค เรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะซื้ออะไรได้ <laughs> ไม่มีอะไรให้ดูเลยนะตอนนี้ดูแค่ว่าซื้ออะไรได้เพิ่ม นี่นะครับเพิ่มเงินนะครับถ้าเกิดเราส่งของเร็ว ยังไม่มีอะไรให้ซื้อนะเนี่ยตลาดมืดก็หมดแล้วนะฮะไม่มีของนะฮะในตลาดมืด Security ครับเหลืออันเดียวนะครับ สามพันนะเราก็จะเก็บตังค์นะครับปลดล็อกของไป ไม่มีอะไรนะวันนี้ ได้แค่นาฬิกามาอันเดียวนะฮะ potion นะครับใครเลือดหมดนะครับมาครับผมฮิวให้ได้ ทำไมเงียบจังอ๋อโอเคมาแล้ว กำลังเหงา อัมสเตอร์ดัมโอเคครับผมอันนี้มาดูง่ายเอ้าหมามาอีก คนเดิมมั้ยเนี่ย ถุงมือครับโอเค มีเซี่ยงไฮ้ครับมากลับมาอีกแล้วครับกรุงเทพ เสื้อสูทนะครับผมแล้วก็ raincoat ไม่มีครับผมไม่มี raincoat นะฮะ เดี๋ยวมีเดี๋ยวจะโทรบอกครับใครจะเอา แพมเพิร์สกระเป๋านะครับแล้วก็เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวยังให้แพงกว่าอีกอ่ะ potion heal ไป ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเสียไปหกสิบ เนี่ยอันเนี้ยมันเปิดรหัสไม่ได้เอารหัสจากไหนอะผมอยากรู้จัง เอาไปเลย ครีม ครีมครีมอันไหนวะไม่มีอ้าวอยู่นี่ บลูทูธบลูทูธ ข้างล่างโอเคครับผมลืมลืม smart watch smart watch เสื้อกันหนาวนะครับแล้วก็ contact mirror นี่ครับ raincoat โยนิกนะฮะไม่มีครับผม อันนี้ครับโอ้ยโอ้ยกระตุก ครับผมขอมารับครีมคืนนะครับอันนี้เอาเอาหวีไป ยังไม่ทันอ่านเลยไอ้นี่โผล่มาก่อน plastic bottle นะครับผม มีบอกว่าขวดพลาสติก ไม่มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีเลยเดี๋ยวให้คืนอ๋อเอามีมี แว่นสีชมพูนะอ้าวไป ครับผม ผมก็จำไม่ได้แล้วครับ ใครมาเอาของชิ้นไหน อ่านี่ไอ้นี่มัน water อ่าชิปและโทรเรียกมาทำไมวะ ของก็ไม่มี โอเคครับ water ครับผม wedding ring ของชิ้นเล็กจัง นะครับผม กล้องกล้องกล้อง อ่ะหมา เอ้า มือไปโดนนะฮะ แบงคอกแบงคอกโอเคครับผม กล้องครับกล้องกล้องโอเค มือไปโดนครับ แว่นแว่น <laughs> ไม่แว่นกล้องส่องทางไกล แว่นเฉย ตั๋วตั๋วบินเยอะเหมือนกันฮะกระโปรงปาร์ค ปาร์คอะไรวะ ลืมหน้าตานะฮะ Fairy Tale Book โอเค แว่นขยายนะฮะ คือจะวางของเกยขอบโต๊ะมากไม่ได้นะครับ เกยมากแล้วเดี๋ยวจะหยิบผิดนะฮะ ไปครับ โอเค อันนี้จะ เร่งๆหน่อยนะฮะ เร่งเร่งซื้อของ อ่า เรียกว่าไง เร่งซื้อให้หมดช็อปนะฮะ อ้าว เข้าไม่ได้แล้ว เข้าแล้วเข้าเลย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ไปครับไป แผนที่ ระวังหลงนะฮะ ไม่เอาแผนที่ไป ตอนนี้ของเริ่มกลับมาเต็มโต๊ะเหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่า อ่า จำนวนคนที่เขา มารับของครับ มันไม่ ไม่ ไม่เยอะ อ่ะ เสื้อไป ไอของพวกเนี้ยคือผมเก็บไว้ครับ เผื่อ เผื่อว่าจะได้ <laughs> จิ๊ก เผื่อว่าจะได้จิ๊กนะครับผม ไวโอลินนะครับผมกับลิปสติก ถ้าเกิดเนี่ยผมเก็บเข้ากล่องตอนเนี้ยคือโดน โดนแน่ๆนะฮะ ผมคิดว่าใช่แน่ๆ
หืม โอ้
อ่า ไอ ดี นะครับ ไอ ดี card
หืม
ตุ๊กตานะฮะ
โอ้
credit card มากันทีๆหน่อยก็ได้ครับผม ของเต็มโต๊ะเลยตอนนี้ ช่วยหยิบหยิบกันไปหน่อยครับ แล้วก็ อ่า เรียกว่าไงครับผม ใครมารับของนะครับผม เดี๋ยวว่า if that if เอ้ย <laughs> กดไม่ทันนะฮะ ไปเรียกเขากลับมารับใหม่ มีด้วยนี่ไง กล้องตอนนี้ผมไม่มีนะ กล้องมีแต่ tripod นะฮะ
หืม
กระเป๋ากระเป๋าก็ไม่มีครับตอนนี้
อือฮึ
ไม่เคยหยิบทันแบบชั่วแรกที่แบบว่า ไม่เสียตังค์เลยนะ เสียตังค์ทุกครั้งนะฮะ กระโปรงก็ไม่มีนะ แท็บเล็ตมีครับ โตเกียว เอ้า เดี๋ยวนะ ผมที่หยิบถูกไม่ใช่เหรอวะ เมื่อกี้อะไรมาครับ รู้สึกว่าตาไม่ค่อยดีแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้ อ่าจิวเวลรี่ โอเค ขวานไหม <laughs> ขยันเอาเข้ามาด้วยนะขวานเนี่ย เอาแบงค์ครับ เอเทน เอเทน โอเค เอาขวาน <laughs> อาร์ วาย ไม่มีนะ ไม่มีของของไม่มีเยอะมากครับผม มาตามหาอะไรกันครับ ที่มีซัมติงเอาเอาเสื้อไป จะได้ เนี่ยดักอีกแล้วอ่ะ มันคืออะไรครับ พี่จะใบ้อะไรผมอ่ะ ให้ดักผมตลอดเวลา ไปครับผมไป จะได้เท่าไหร่สองร้อย ไอพอดครับผม ไหน ใครมาอีก ไอ้นี่ไก่ไก่ไก่สิ โต๊ะเริ่มแน่นนะครับ อย่างที่บอกครับผม โลมครับ โลมอยู่ไหน โอเค เอาไปครับผม โน้ตบุ๊ก แล็ปท็อป เอ่อ วันนี้ปิดแล้วนะครับ คุณลูกค้าครับ โอ้ย มี มีขวดไวน์เข้ามานะ ผมโยนทิ้งไปหมดนะ เรื่อยเราปิดแล้วนะครับ ไม่มีใครมารับสักทีก็ไปครับ ไปกับเราแล้วกันนะ อันนี้ของใหม่นะ <laughs> ของใหม่ก็เอาไปด้วย เอากระเป๋าไม่ค่อยน่าสนใจครับผม นี่แล้วกัน Get Watch นะครับ เอาขวดไวน์ไปเลย ขวดไวน์เพิ่งมาเนี่ย ต้องมี potion แล้วกัน เผื่อที่ร้านเขาจะรับ อ่า ฮิวนะครับผม อืม แต่ว่าเสริมเข้าไป โอ้โห การ์ดแล้วกัน การ์ด การ์ด การ์ดไม่ได้เหรอ เฮ้ย ได้ เห็นไหม ขยับนิดนึงนะฮะ จัด จัด ขอจัดนิดนึง รู้สึกว่าตรงนี้แน่นไปหน่อย เกินนิดจริง ค่อยๆจับแบบกึกกึกหนึ่ง กระเป๋า กระเป๋าใหญ่นะ กระเป๋า โอเค ไปครับ เดี๋ยวขออีกสักหนึ่งวันแล้วกันนะ เพราะว่าจะช้อปปิ้งนะฮะ อันนี้อ่ะ ซื้อซื้อของถูกก่อนนะ เปลี่ยนเพลงได้ เปลี่ยนเพลง เปลี่ยนทำไม อ่า security ครับ ซื้อไปครับผม อ่า ให้หมด ให้หมดนะครับ ไม่หมดช็อป เป้าหมายต่อไปก็คงจะเป็น อ่ะ วันสุดท้ายนะครับ ของ part นี้แล้วกัน เปลี่ยน เปลี่ยนไง ใช้ไงอะ บอกเปลี่ยนเพลงได้ ใช้ไงก่อนครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็คิดว่านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาหาของที่ยังมีอยู่นะตอนนี้ น่าจะไม่ค่อยมีใครมาหาของที่มันไม่มีนะฮะ หรือว่าเราโยนทิ้งไว้หมดแล้วครับ เบอร์โทร บอกตังใครก็ไม่รู้ว่าหายมาเป็นอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ย something เอาผ้าพันคอไปฮะ ให้ดักอีกแล้วครับผม อะไรคือดักวะ ให้ไม่หยุดด้วย นิวยอร์กครับ นิวยอร์กนี่มาลอนดอน face cream ครับ เอาไป แล้วคือโต๊ะทำงานนี้ครับ ก็คือมีแค่เราคนเดียวเจ้าหน้าที่ เข้ามาทีเดียวสาม souvenir นะครับผม บอย บอย fairy tale เฮ้ย เกือบครับ ยัง save ได้ทุกคนนะฮะตอนนี้ เอ็ม พี สาม แล้วคือเมื่อกี้กำลัง รูทติ๊กเกอร์อยู่ กำลังเพลินมือเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สงสัยนะครับว่าเก็บครบแล้วจะได้อะไรนะฮะ จะดูติ๊กเกอร์มาครับไม่ทัน หมวกครับกับ hoodie โอเคครับผม ก็น่าจะเป็น เอ่อ เรียกว่าไงนะ เจ้าหน้าที่คนเดียวในโลกมั้งครับ ที่สามารถมีคนมารีดไถตังค์ได้ เดินเข้ามาไถกันถึงโต๊ะดื้อๆ ลอนดอนนะครับ ลอนดอนเอาไปครับผม เดินเข้ามาหัวเราะฮ่าๆไถตังค์กันเฉย เอาไปเลยครับกระเป๋าโคตรใหญ่เกะกะมากครับผม ตั๋วบินนี่คือแบบว่ามากันเรื่อยๆนะครับผม ไหน โอ้โห นี่บอกว่าง่ายแล้วเหรอ ฮะ ไม่ง่ายนะ เหมือนเดิมเลย ฮ่าฮ่ามาอีกฮ่าฮ่ามาแต่ยังไม่เสียตังค์นะฮะ โดนผมฉีดก่อน เออ เพราะไอ้นี่แน่เลยเราซื้อไอ้มินิเกมง่ายนะฮะ มันก็เลยทำให้มันปล้นเงินเราช้าลงนะฮะ มี wallet นะครับ เสื้อผ้าเริ่มกลับมาอีกแล้วนะ ทีเชิ้ตผมไม่มี น่าจะให้ใครสักคนมา <laughs> คือมันเต็มโต๊ะเกินไปอ่ะ มีใครเอ้ย pocket watch นะครับปารีส backpack backpack เอ็ม พี สาม ใกล้แล้วใกล้หมดวันใกล้หมดวันแล้ว อันนี้ครับมาครับมาบ้านผมบ้านผม จำจำหน้าตาไม่ได้ครับลืมลืม นี่ครับที่เชิญครับโยนทิ้งไปครับผม เราก็จบวันกันดีกว่านะครับผม เรา อันนี้เดี๋ยวนะ เกลี้ยงนะฮะไม่มีไม่มีอะไรเหลือกดอะไรไม่ได้นะฮะ อันนี้ก็เช่นกันนะฮะเข้าไปก็ ไม่มีอะไรนะครับผมทุกอย่างขาย ไม่ได้ขายซื้อมาหมดแล้วนะฮะ เออ นี่ครับไว้เดี๋ยวเราเหลือซื้อโต๊ะนะครับโต๊ะใหญ่นะครับแล้วก็ เป้าหมายถัดไปนะครับเก็บเงินสามหมื่นนะฮะไม่รู้ว่าสามหมื่นจะได้อะไรนะถ้าเกิดได้ครบแล้วก็ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ต้องคงเปลี่ยนความยากนะครับไม่งั้น เล่นอย่างนี้คือแบบดูชิลไปแล้วตอนนี้ สำหรับวันนี้นะครับไปแล้วนะครับทุกคนไปมาดูกัน part หน้าหรือว่าคลิปต่อไปนะครับว่าจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับโอ้ยลิ้นเป็นอะไรฝานพันกันอยู่นั่นนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับผม